Reactions. Yeah, come on. Reactions. Reactions.
โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเป็นเช่นเคยแล้วกันยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวไว้เฮ้ยวันนี้ผมจะมา รีวิว unbox นะครับ อัลบั้ม SINGLEที่8 High Tension ว่ามีอะไรอยู่ในกล่องบ้างนะจ๊ะ โอเคใครอยากดูชัดๆปรับเป็น 4K สื่อเพื่อนๆเปิดได้เป็น 4K ก็เปิด 4K จะได้เห็นรายละเอียดของภาพต่างๆที่ชัดเจนด้านหน้ากล่องครับ SINGLEที่8ชัดเจน High Tension นั่นเองนี่รูปสาวๆ จีจี้ปูเป้น้ำใสคุณไข่ เจออนต้องเนย น้ำหนึ่งตาหวาน <laughs> เจนนี่กำลังมองอะไรบางอย่างนะครับผมเจนนิสนี่ครูแก้ว ตาหวานที่เชอนี่น้องบายน่ารัก แล้วก็ นี่ มีฟอนต์มีมิวสิกมีเจนนี่แล้วก็มาอยู่ อ่านเอกสารกันอยู่นี่คือ High Tension Company <laughs> โอเคข้างล่างมีคำว่า BNK Background เป็นสีขาวๆนะครับผมชัดเจนเพื่อนๆตามนี้นะด้านข้างเป็นยังไงบ้าง High Tension แล้วก็มีคล้ายๆแบบ นะเป็นแบบกระดาษของขวัญอะไรแบบนี้ปาร์ตี้แวววาวแวววาว SINGLEที่8 BNK48 ตามนี้ มีอะไรไหมด้านนี้ เหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันนะครับผม BNK48 High Tension Company โอเค อ่ะด้านหลังมั่ง Happy End นี่ในกล่องมีอะไรบ้างมีโดดีโดงมีจากใจผู้สาวคนนี้ แบบมีเสียงกับแบบไม่มีเสียง High Tension แบบมีเสียงแบบไม่มีเสียง อันนี้เป็น Serial Number มาแกะเลยดีกว่ามาแกะดูเลย ชึบออกมา ภายใต้กล่องใส่ครอบมาก็จะเป็นกล่องเป็นแบบพลาสติกข้างในหน้าปกแบบเดียวกัน ตรงนี้อะไรเนี่ยชื่อเพลงหรือเปล่านี่ก็ทีมงานต่างๆมาเปิดดู เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับแกะออกมาก็เจอน้ำหนึ่งก็เป็น center อ้าว ready ยืนอยู่ มีใครบ้างว้ายน่ารักรูปน่ารักฟอนเชอร์ปรางเจนน่ารัก อ้ายน่ารักโมบายน่ารักน่ารักน่าตี น่ารักจังเลยนะ โฟกัสนิดนึงนะ ก็ นี่เจนนิสครูแก้วแล้วก็โมบายขวัญใจผมเองนั่นเองนะจ๊ะตามนี้นะเนี่ยเฮ้ยปูเป้ เจออนแล้วก็มายู follow me นะครับ Don't cry จีจี้ความรักเก่า ตาหวานน้องเนยน่ารัก นิ้วจีกยิ้มสินะครับน้ำใสแล้วก็ไข่มุกนี่แบบนี้ด้านหลังอะมีอะไรไหม ด้านหลังน่าจะเป็นพวกเนื้อเพลงเดาไม่ผิดนี่ไง High Tension เนื้อเพลง High Tension ไม่ต้องเก๊กไม่ต้องมาฟรอมปล่อยมันออกมาเซ อันแน่ ตามนี้นะครับผมเนื้อเพลงแล้วก็มีโดดีดงนะครับเนื้อเพลงเช่นกัน เอิ้นอียังบ่ฮู้แต่จึงว่าถึกใจ อันแน่เนี่ยแล้วก็เพลงจากใจผู้สาวคนนี้ ดีใจที่มาพบเธออยู่ใต้แผ่นฟ้า นี่ประมาณนี้แหละ ข้างหลังเป็นแผนผังองค์กรนะครับผมน้ำหนึ่งอยู่บนสุดตามนี้แหละชัดเจนเจนนิสเนยเชอปรางมิวสิกลองลงมาออนตาหวานโมบาย ลูกสาวท่านประธานสูงสุดตรงนี้นะ แก้วเจนมาอยู่ฝ่ายการตลาดฟอนต์ นะครับไข่มุกปูเป้จิจี้แล้วก็น้ำใส ด้านนี้ก็เป็นเมื่อกี้แหละรูปเมื่อกี้อ่ะหมดแล้วสำหรับตัวที่เป็นแผ่นกระดาษมานะครับผม อันนี้ก็จะเจอแผ่นซีดีนี่แบบนี้หน้าตาแกะดูเลยดีกว่า โอ้โห โอ้โห แข็งก็มี High Tension นี่ ตัวแผ่นซีดีก็จะเป็นแบบใสๆนะครับ SINGLEที่8ตามนี้นะเพื่อนๆ BNK48 ข้างหลังล่ะไม่มีอะไรก็เป็นแค่แผ่นลายๆธรรมดานะครับผมตามนี้ มันมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังหรือเปล่าตามสูตร ดูเลยดีกว่านะครับผม อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ ทำไมมี3แผ่นนะ นี่มีอะไรอีกวะเนี่ย ไม่มีอะไรก็เป็นกระดาษรองข้างหลัง อะไรอ่ะ ไม่บอกหรอกจบรีวิวขอบคุณมากสำหรับการติดตามและเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ